โอ้ สวัสดีจ้า มื้อนี้แมวลี่ สาวคนเก่าสิโยบ้านทา สิพาเก็บหอย หอยเชอรี่ อันนี้ก็คือว่าเอาไปก้อยยามแลงเด้อจ้ะ นี่ได้ตัวหนึ่ง ว้า เฮาได้ละหน่วยหนึ่ง เก็บนำไฮ่นา นี่นี่นี่ กำลังไต่ มาซุ่ม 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 ว้า อ้าปากโคโลอยู่ โอสูโอ ได้แล้วสองหน่วย นี่ใส่ละ นี่เด้หน่วยหนึ่ง เอฟ เอฟ มาซุ่ม มาซุ่ม มันกำลังอ้าปาก เอฟ นี่ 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 ว้า หอยอ้า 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 อ้า อ้า อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หอยใหญ่ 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 นี่ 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 อุ้ย เอฟ เอฟ ตัวนี้ เอฟ ว้า หอยอ้า หอยอ้า อุ้ย หอยปิดแล้วสู อุ้ย นี่เดี๋ยวตัวนึง โอ้ หอยยามทุ่งนาเฮาก็หลายเด้อ เอฟ เฮ้ย พี่เห็นอยู่ไหนวะ นี่ดิ นี่ นี่ ตัวนึง กำลังหมุนขี้ดินสัว นี่ดิ ละ โอ้ย ลูกสิโคได้อีหล่าคำเพียงเลย ใส่วะ โอ้ย อีหล่าย่างๆ นำเอื้อยติล่ะ น้ำมันขุ่นเนี่ย พี่บ่เห็นหอย หอยเอ้ย ทำไมถึงมุด อยู่ไสล่ะสูหอย มันยาก ไอ้บ่โต อ๋อ อยู่หั่น อยู่หั่น ตัวนึง ตัวใหญ่นึง นี่ตัวนึง นี่กำลังกินเขาอยู่สู โอ้ย สองโต สองโต สองโตได้ล่ะ สองโตได้ล่ะ ตึ้ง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  โอ้ย ได้ก้อยแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเก็บหอยแป๊บเดียวเด้อ สิว่าเฮาสร้างภาพเด้ ไปเด้อบัดนี้ ไผมักหอย พอแล้ว ห้ามเก็บ ป๊าด มาพ้อบงดง เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ซูมลงมา มึงเคยเห็นหอย หอยกำลังเซิ่งกัน อุ้ย หอยกำลังอึบกัน หอยอึบกันเป็นอย่างนี้ หอยอึบกัน อุ้ย สามพวง สามแหน่ อุ้ย อันนี้ชอบแซนด์วิชเด้อค่ะจ้ะ โอ้ย ยับยับยับมือกู โอ้ย โอ้ย อันนี้บ่ ตัวเดียว อุ้ย คูรู้อยู่ อุ้ย